เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆแฟนเพจรักเหรียญสงขลาทุกคนนะครับ วันนี้เรามาทำคลิปเกี่ยวกับ 8 ลำดับเหรียญร9ที่ดูแค่ปีพศก็สามารถขายได้นะครับ ลำดับแรกนะครับเหรียญ25 สตางค์ปี 2542 รับซื้อเหรียญละ 1,000 บาทครับ ลำดับที่ 2 เหรียญ25 สตางค์ปี 2544 รับซื้อเหรียญละ 1,000 บาทขึ้นไปเหมือนกันครับ ลำดับที่3นะครับ50 สตางค์ปี 2530 รับซื้อเหรียญละ 5,000 บาทขึ้นไปครับ ลำดับที่4นะครับเหรียญ1บาทปี 2529 นะครับ รับซื้อเหรียญละ 100 บาทขึ้นไปครับ ลำดับที่5นะครับเหรียญ5บาท ปี 2540 รับซื้อเหรียญละ 3,000 บาทขึ้นไปครับ ลำดับที่6นะครับเหรียญ5บาทปี 2546 รับซื้อเหรียญละ 200 บาทขึ้นไปครับ ลำดับที่ 7 เหรียญ10 บาทปี 2531 รับซื้อเหรียญละ 100 บาทขึ้นไปครับ และลำดับสุดท้ายนะครับเหรียญ10 บาทปี 2533 นะครับ รับซื้อเหรียญละ 100,000 บาทขึ้นไปครับ ส่วนปีพศอื่นที่ไม่ได้ระบุนะครับ ไม่ได้รับซื้อนะครับผม เพื่อนๆท่านใดที่มีเหรียญตามที่ผมลงไว้นะครับ สามารถติดต่อมาขายได้ตามที่อยู่ที่ลงไว้เลยครับ สวัสดีครับ